Trap Member ของเราในเดือนนี้นะผมขอบคุณคุณไม้ผู้กล้าแสบซ่าจากมิติที่ 4 คุณสิทธิโชค คุณศศินิพา คุณสุทธิพงศ์คุณสายฟรี V8 และคุณนับแชท .jpg มากที่สนับสนุนเราในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel ครับ ในคลิป Vanguard Zero กับงานแล้วกับการจัด deck ครับสำหรับ deck หลักในตู้นะครับในตู้ใหม่ของเรา deck นี้น่าจะเป็น deck สุดท้ายแล้วยังไม่รวมพวกอีเวนต์นะก็จะเป็นในส่วนของ Aqua Force เหมือนเดิมครับ แต่จะเป็นในสายของ Thavas นะครับอ่ะมาดูกันเลยแล้วกันนะครับผมไม่เป็นการเสียเวลาคือมันมีของใหม่นิดหน่อยนั่นแหละนะครับก็หลักๆก็โครงจะค่อนข้างเหมือนเดิมถ้าใครจำกันได้นะตัวเริ่มก็ยังเป็นตัวเริ่มใหม่นะครับค่อนข้างเก่งอยู่ดี ทิ้งใต้ 4 PG 4ครับ แล้วก็ตรงเนี้ยให้ไปเหมือนเดิมมันเอง เราจะใส่ Accelerator Command 2 หรือ 3 แล้วก็ตัวตีจากหลัง 2 หรือ 3 ก็ตามนั้น มาที่เกรด2ครับ เกรด2 Magnum 4ครับ แล้วก็บาซิน 4 แล้วก็ทีนี้จะมีอัลกอส2ใบนะครับมาตีฮิตไว้จั่วได้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาคือตัวนี้นะครับผมหลายๆคนจะเรียกว่าน้องปลาหมึกนะครับนะก็ตัวเนี้ย มี text ในช่อง rear guard gen break 1ครับ เมื่อมันลงมาถ้า vanguard ติดชื่อ Thavas เขา1 soul 1มันจะบวก 2,000 ก่อนเลยนะครับ แล้วเมื่อยูดีโจมตี vanguard เนี่ยมันจะสามารถ stand ตัวมันเองแล้วบวกจะลบ 2,000 ได้ คือมันจะบวกจากข้างบนจะลบจากข้างล่างนะครับโอเคแล้วก็ถือว่าก็ค่อนข้างดีไม่ได้แย่นะครับเป็นตัวหนึ่งที่เอามาต่อ combo ในชุดนี้ได้ดีพอสมควรนะแล้วก็จะมีเกรด3เป็น Thavas นะครับ4ตัว ไอปวานเนี่ยนะครับ2ถ้าใครมีกอรี่เมลกอปวาน3ถ้าใครมีกอรี่เมลซอมใส่กอรี่เมลซอมไปก็ได้นะเป็นตัวที่ปั่นๆดีใส่ไป2แล้วก็ฮิล4ครับก็ถือว่าค่อนข้างดีตัว Exchange มันเยอะพออยู่แล้วที่จะตัวลุกหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่จำเป็นต้องใส่หรือถ้าใครไม่อยากใส่กอรี่เดียแมนติสก็เป็นตัวเลือกเช่นกัน และมาที่ เกรด4ซึ่งอันนี้เราค่อนข้างทำเวอร์ชันแบบย่อๆแล้วย่อมเยาลงมาแล้วถ้ามันไม่ย่อมเยามันจะโหดร้ายกว่านี้นะครับก็จะมี GR ใหม่2ใบนะซึ่งแน่นอนครับ GR ใหม่มันจะ text once per turn นะครับหงายตัวมันเองและเลือก rear guard เรา1ตัวบวก 5,000 และสามารถตีแถวหลังได้แล้วก็มี text blah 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 ต่อนะครับก็คือ text จริงๆอะ text มันเป็น text แค่ gen break 3 wave 4เมื่อโจมตี vanguard มันจะล็อกเป้าตัวหนึ่งแล้วยิงเทคมันจะคล้ายๆกันเลยตัวฐานกับตัว stride มันนะแล้วก็จะมีลัมบอสครับตัวตีฮิตจั่วแล้วก็คอแล้วก็มีลุงไก่นะครับถามว่าทำไมถึงเรียกลุงไก่กูก็ไม่รู้เหมือนกันเขาก็เรียกกันมาว่าลุงไก่ลุงไก่นะครับตี wave 3 counter blast 1ให้ตัวนั้นบวก 5,000 ได้แล้วก็จะมีตัวตีฮิตตัวตีแล้วก็ยิงแล้วก็ฮาร์โมนิกเมสยานะครับเอาไว้เผื่อ unlock เฉยๆทีเนี้ย อันนี้คือเวอร์ชั่นแบบย่อมเยาจะเห็นว่ามี GR แค่ทั้งหมด 1 2 3 4 5 ใบ แต่ถ้าเวอร์ชั่นแบบ full นะครับใครที่ต้องการความ full ลัมบอสมันต้องมี4ใบครับ deck มันจะกลายเป็นไอ้นี่2ลัมบอส4ไอ้นี่1 Harmonic 1ทันที และมันจะแพงขึ้นมาทันทีเลย เพราะว่าเกือบทั้ง deck แม่งมี Harmonic ใบเดียวที่มันไม่ใช่ GR ที่ต้องแลก ที่เหลือแม่งแลกมาหมดเลยนะครับ trigger draw 9ใบครับผมแล้วก็ heal 4วิธีการเล่นเหมือนของเก่าทุกอย่างครับ มันจะผิดกันแค่ว่าพอขึ้นเกรด3ปุ๊บ ถ้าเรามีตัวเนี้ย แล้วเรามีตัวตีตัด intercept อะวาง position ให้มันหน่อยแล้วกันจะได้น้องๆจะได้มองเห็นภาพกันนะครับ ก็เวลาขึ้นเกรด3อ่ะจะมีบาซินก็ได้ มีบาซินปุ๊บ stride มาให้แนะนำให้เป็น stride เจ้าตัวนี้ก่อน จริงๆจะไม่ใช่ตัวนี้ก็ได้นะครับ แต่เป็นก็ดี อันนี้ในกรณีที่ฝั่งตรงข้ามมีตัว intercept เต็มนะ ก็จะเป็นบาซินก่อนครับ stride เป็นตัวนี้ เสร็จปุ๊บ อีกตัวหนึ่ง ไปต่อหลังตัวบาซินจะเป็นอะไรเกรด3เกรด2อะไรก็ได้ครับว่าไป แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของ เกรด2อะไรก็ได้ที่เอาไว้ตีตัดเสร็จเฉยๆ แล้วก็หลังเกรด2ตัวนั้นถ้าเป็นไปได้ให้วางตัวนี้ลงไป ให้น้องวางน้องปลาหมึกลงไปนะครับวางน้องปลาหมึกเสร็จปุ๊บ counter blast 1 soul blast 1อะไรมาเรียบร้อยมันจะยืน11,000พอดี และทีนี้ เราก็จะใช้ในส่วนของตัวเนี้ยหงาย dam เอ้ยไม่ใช่หงาย dam หงายตัวมันเอง แล้วก็ไปชี้ปลาหมึกครับ ให้ปลาหมึก บวกพลังไว้ แต่เอาจริงๆนะ มันก็แอบตีลำบากอยู่แอบไม่คุ้มอยู่เหมือนกัน นะครับ ตีเอาบวกพลังไว้อ่ะบาซินเริ่มตีครับ wave ที่1แล้วก็ตัวที่อยู่ข้างตัวที่สลับกับบาซินตีตัด ตัวที่สลับกับบาซินตัวหนึ่งตีตัด ไอ้ปลาหมึกก็ยังตีเข้าอยู่ก็ตีเข้าไปครับปลาหมึกก็จะลุกกลับขึ้นมา van ตี van ตีเข้าไปได้ trigger ทั้งหมดโยนให้ปลาหมึกหมดปลาหมึกก็จะเป็นตัวตีได้อีกรอบหนึ่งแต่ทีเนี้ยวิธีการเนี้ยมันจะตีได้หลาย wave จริงนะแต่ด้วยความที่ว่า Van Zero เวลามันตีอ่ะแล้วพลังมันจะถูกดันกันขึ้นไปเรื่อยๆพอพลังขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ได้ trigger เลยปลาหมึกจะตี wave สุดท้ายไม่เข้านะครับและมีอีกวิธีหนึ่งสำหรับแบบย่อมเยาวที่สุดในการเล่นนั่นก็คือ เวลาเล่นจริงอ่ะพอลงมาปุ๊บถ้ามันไม่ได้ full combo ขนาดนั้นนะครับเพราะว่ามันใช้เกรด2ค่อนข้างเยอะถูกป่ะพอมันใช้เกรด2ค่อนข้างเยอะเนี่ยอาจจะแบบลงมาปุ๊บ เอาตัวอะไรไปวางไว้หลังสักตัวหนึ่งครับแล้วก็เอาไว้ตี ใส่ van 2 wave แค่นั้นเองจบๆไป นะครับมันคือเอามาแค่ปั่น wave อะครับมันไม่ได้อะไรมากนะครับแล้วก็ตอนนี้ปั่น wave จริงก็ยังไม่ได้มีผลอะไรด้วยมีแค่เอาก๊อตตัวเดียวที่ตีฮิตมาจั่วได้แค่นั้นเอง นะแล้วก็ stride 2ก็ลำบอสครับ stride แรกจริงๆ stride แรกก็ดูเอาแล้วกันอยากได้มือหรืออยากจะตีเขา นะครับ stride 2ก็ลำบอส stride 3ก็ลำบอสไป มันก็คือวิธีการเล่นแบบเดิมนะครับมันไม่ได้ต่างจากของเดิมมากคือต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่า value ของลำบอสแม่งเก่งมากนะครับมันกดดันเขาดีมาก 4-5 dam เนี่ยฝั่งข้ามรอดยากมากๆเพราะว่ามันมีการดันพลังถึงจะโดน nerf ก็ตามนะมันก็ยังดันพลังน่ากลัวอยู่ดีนะครับผมโอเคก็ ถือว่าเป็นของเสริมสายซาวาร์ที่ออกมาให้ในชุดนี้ครับแต่จริงๆซาวาร์มันไม่ใช่ตัวที่น่าดึงดูดใจในชุดนี้เท่าไหร่หลักๆมันจะเป็นบูเวฟกับริปเปิลที่ออกมาจริงๆมันจะมีเมลสตอมด้วยแต่เป็นเมลสตอมแม่งออกแค่ PG ก็เลยไม่อยากจะพูดถึงมันเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ตัว Maelstrom เองเดี๋ยวรอให้มันออกมาเยอะกว่านี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ เล่นได้มากกว่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาทำคลิปกันอีกทีครับ ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งไม่ว่าที่ดังๆช่องของเราอยากสนับสนุนช่องครับผมเพียงเดือน35 บาท สามารถสมัครแท็บ member ได้ฝากแฟนเพจด้วย VFT By TRAP Channel ฝากร้าน TRAP Shop วันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่างๆทางช่องแล้วผม สวัสดีครับ